อันนี้เป็นนกสดายุนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีบุรีรัมย์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อ่าเดี๋ยวหนูจะพาไปดูดูกระถางสี่นิ้วนะคะ ที่มีแบ่งอยู่นะคะเผื่อใครสนใจนะคะ แล้วก็จะพาชมแม่พันธุ์ไปด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ในสวนนะคะ ก็ ตอนนี้จะเป็นเวลาประมาณเย็นๆนะคะสี่โมงห้าโมงเย็นประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีที่ร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ ตรงแต่ตรงนี้ร่มแล้วค่ะร่มเร็วอยู่นะคะ นี่ อันนี้เป็นต้นแม่มนเทียนทองนะคะ ต้นลูกเหมือนจะเริ่มออกมาแล้วนะคะ เห็นอยู่หนึ่งต้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ให้ไปที่สองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้เป็นบอนที่ใบแข็งมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยค่ะ มนเทียนทองนะคะ นี่อันนี้เป็นหนุมานออกศึกนะคะ กำแพงแสนนะคะ อ่าหนุมานออกศึกกับกำแพงแสนนี่จะต้นละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เริ่มมียุบลงหัวบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าปล่อยน้ำแห้งนะคะ ถ้าปล่อยน้ำแห้งมันจะยุบลงหัว คราวนี้ก็เดี๋ยวก็จะรื้อหัวไปทำจำนวนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระแจะจันนะคะ กระแจะจันก็จะมีแบ่งต้นละเจ็ดสิบนะคะ อันนี้คือแบบที่กัดสีแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นแม่เขานะคะ อันนี้บอนเก่านะคะ มีแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะ บอนเก่าสีแดงนะคะ ซูสีไทเฮานะคะ สีแดงๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ให้ห้าสิบบาทนะคะ ก็จะมีเดี๋ยวพาเดินดูสามต้นร้อยด้วยนะคะ วันนี้จะมีอ่าราคาถูกที่สุดคือสามสิบห้าบาทสามต้นหนึ่งร้อยนะคะ ใครสนใจก็รอชมกันก่อนได้นะคะ อันนี้เป็นดาวเพียงดินนะคะ ดาวเพียงดินมีแบ่งห้าสิบนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้หงหยกนะคะ นี่หงหยกก็จะมีแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ หงหยกยังมีจำนวนอยู่นะคะ อันนี้เป็นต้นแม่ทศกัณฐ์ค่ะ อ่ะอันนี้คือกัดสีแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ต้นแม่เขานะคะ อันนี้เป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ อันนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ ทศกัณฐ์จะแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ นางสุชาดาเหมือนจะเหลืออยู่อีกหนึ่งต้นนะคะ ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ เปิดสวยค่ะนี้ นี่ค่ะ ทางนี้นะคะ อ่า อันนี้จะอยู่ที่สามต้นหนึ่งร้อยนะคะ ชื่อว่าตาละแม่กูสุมานะคะสามต้นหนึ่งร้อยบาท เป็นสีชมพูค่ะแบบนี้นะคะ ตั้งกอสวยค่ะ หนุมานจองถนนจะมีแบ่งห้าสิบเหมือนกันนะคะหนุมานจองถนน อันนี้เป็นสุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่จะแบบนี้ค่ะ โตเขาจะกัดลายประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาเป็นใบที่ก้านแข็งใบแข็งนะคะ อันนี้ให้ไปเก้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้เป็นดาราลายนะคะ มีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้กัดสีสวยนะคะ เป็นบอนเก่า ม้ากันทกะนะคะ นี่ค่ะ ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อันนี้พิเศษให้เลยนะคะต้อนรับสงกรานต์ให้ไปสามต้นหนึ่งร้อยนะคะ ใครรับแจ้งได้เลยนะคะ เอาไปทำกอสวยๆเลยนะคะ นี่กวนอูก็สามต้นหนึ่งร้อยนะคะ นี่ค่ะ กวนอูนะคะนี่ใบสวยนะคะ กวนอู ถ้าใครสนใจแต่กวนอิมจะเหลืออีกประมาณสามต้นนะคะ ใครสนใจก็ให้ไปสามต้นหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบอนเก่าค่ะ เนี่ย นี่นะคะ สวยมาก ใบสวยนะคะ มีหูใต้ใบด้วย นี่หนูจับเจอเมื่อกี้นะคะ หนูก็ไม่รู้ค่ะว่ามีหูใต้ใบ อันนี้หนูไม่รู้ชื่อนะคะ ไม่มีชื่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่อินทรารังสรรค์นะคะ จะมีแบ่งอยู่ที่ อ่ะต้นลูกนะคะ จะมีกระถางสี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกระถางสี่มาแบ่งนะคะ เดี๋ยวกระถางหกนิ้วไซส์แม่พันธุ์นะคะ มีถามมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวหนูไล่ให้อีกทีนะคะ จะเป็นคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นกระถางสี่นิ้วก่อนนะคะนี่ค่ะ อันนี้ต้นแม่นะคะ มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ อินทรารังสรรค์สวยมากนะคะ ตัวนี้โตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ ใบแข็งค่ะ กัดลายสวย อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่นารีบุรพานะคะ วันนั้นพาไปดูต้นลูกมาแล้วนะคะ อันนี้มีแบ่งต้นลูกหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ นารีบุรพา อันนี้ตาละแม่จันทานะคะตาละแม่จันทาก็ นี่ค่ะ ตอนนี้มีไซส์น่าจะมีไซส์ห้าสิบนะคะ ไซส์แปดสิบน่าจะหมดแล้วนะคะ ใครสนใจก็ให้ไปห้าสิบบาทเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็สวยนะคะ เป็นแบบด่างๆนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะตัวนี้นะคะ เป็นลูกไม้ พรเจ้าสัวนะคะ โตเขาจะประมาณนี้ค่ะ ด่างๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ห้าสิบนะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะนี้ นี่ ผู้ช่วยหนูค่ะ ได้ยินหนูพูดปุ๊บมาเลย ค่ะ เดี๋ยวมาดูกระถางสี่นิ้วกันนะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะจะหนูค่อยๆไล่ให้ชมนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะ อันนี้เป็นตาละแม่กุสุมานะคะอันนี้ให้ไปที่สามต้นหนึ่งร้อยนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะออกสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นเลิศมงคลนะคะ เมื่อกี้ลืมให้ดูต้นแม่ อันนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ เลิศมงคล สีแดงสวยนะคะอันนี้ อ่ะ อันนี้เป็นนางวิชุดาแผงชมพูนะคะ มันจะชมพูหมดเลยนะคะ อันนี้ให้ไป อันนี้สวยนะคะ เมื่อกี้ลืมให้ดูต้นแม่ อันนี้ขอที่เจ็ดสิบบาทค่ะเจ็ดสิบบาท อ่าอันนี้ที่ให้ดูลูกไม้เมื่อกี้นะคะ ที่เป็นใบจุดๆนะคะ ใครรับให้ไปห้าสิบนะคะ อันนี้ นี่จะเป็นตาละแม่จันทานะคะ นี่ค่ะ นี่จริงๆก็เป็นไซส์หนึ่งร้อยนะคะ แต่ให้ไปอยู่ที่ เอาไปห้าสิบบาทแล้วกันนะคะอันนี้นะเหลือไม่กี่ต้นค่ะ ให้ห้าสิบนะคะหลวงราชเสน่หานะคะห้าสิบบาทค่ะ มีต้นเดียวนะคะ เพิ่งเจอต้นเดียว อันนี้จะเป็นดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือจะเม็ดถี่กว่ามนต์สวรรค์นะคะ ดาวเหนือให้ไปแปดสิบค่ะ อ่า อันนี้คือ นายทองเหม็นก็ยังมีนะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้สีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ สวยมากสีบุรีรัมย์นี่ค่ะ อันนี้เป็นสุนทรภู่นะคะ ให้ไปเก้าสิบค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้หน้าไก่แล้วกันค่ะ อันนี้หนูให้หนึ่งร้อยนะคะ ลูกไม้หน้าไก่อันนี้สวยมาก อันนี้มีเรือนหลวงนะคะ เรือนหลวงกัดสีมาแล้ว อันนี้ให้ไปแปดสิบนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ มีอยู่สามสี่ต้นนะคะแปดสิบบาทค่ะ ลนพักนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสุโขทัยสองก็หนูจะให้ไปที่แปดสิบนะคะ คังจินดานะคะต้นละหนึ่งร้อยนะคะ สวยมากนี่ค่ะ นี่ค่ะมีจำนวนหลายต้นนะคะ สั่งได้นะคะคังจินดาต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะมนต์สวรรค์ก็ยังมีนะคะมนต์สวรรค์จะอยู่ที่แปดสิบนะคะ อ่าเหลืองอันนี้นะคะ อ๋อเป็นเงินทองนาคนะคะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะยังอยู่ในกระถางสี่นิ้วอยู่นะคะ อ่าอันนี้ หนุมานเชิญธงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะแล้วก็อันนี้ให้ไปไทยนิยมอันนี้แบบป้ายด้วยนะคะนี่ค่ะติดป้ายด้วยป้ายเขียวอันนี้หนูให้ไปต้นละหกสิบนะคะ อันนี้เป็นทรงใบพัดสวยนะคะถ้าใครรับนะคะตัวนี้หนูขอหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ใบแปลกนะคะสวยมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นทรงใบพัดสีแดงนะคะอันนี้ได้มาในชื่อคุระบุรีนะคะให้ไป หนึ่งร้อยบาทค่ะคุระบุรีนี่ค่ะ เปิดสวยค่ะนี่อันนี้จะเป็นท้าวกบินพรหมนะคะให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้ป้ายมาแล้วด้วยนะคะหนึ่งร้อยค่ะมีอยู่สองต้นนะคะนี่ค่ะ หนึ่งร้อยบาทอันนี้เป็นนาลีสยามนะคะนาลีสยามเป็นบอลกาบมีแข้งนะคะตัวนี้หนูให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนี่ค่ะม่านนางพิมพ์ตอนโตนะคะเมื่อวานพาไปดูกระถางสี่นิ้วพามาดูตอนโตนะคะตอนโตจะเป็นประมาณนี้กัดเต็มใบนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะเผื่อใครสนใจต้นเด็กๆเขาก็จะเป็นใบเขียวมาก่อนแล้วก็เริ่มกัดมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะนะคะจนเต็มใบนะคะนี่ให้ดูตอนละแม่จันทาที่โตๆอีกทีหนึ่งนะคะสีเขาจะแจ่มมากแบบนี้นะคะให้ไปห้าสิบบาทนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่ซูสีไทเฮานะคะต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ พุ่มใหญ่มากอันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะมีต้นลูกแบ่งห้าสิบนะคะ อ่าชายชนนะคะ ชายชนก็ตอนนี้มีลูกแบ่งนะคะแต่ว่าเป็น แบบหนึ่งร้อยบาทนะคะเผื่อใครสนใจก็ลองทักมาสอบถามได้นะคะ นี่เป็นพญาพันวังนะคะมีแบ่งอยู่ที่แปดสิบนะคะสวยมากใบผิวสวยค่ะค่ะพามาดูพวกแม่พันธุ์ตรงนี้นะคะสวยมากนี่ นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้กำแพงแสนนะคะตัวนี้ อ่ะอันนี้นะคะเป็นกระถางน่าจะกระถางหกนะคะอันนี้จะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ชื่อว่าไก่สุดสงวนนะคะมีถามกันมาเยอะอันนี้คือเริ่มกัดสีเกือบเต็มแล้วนะคะต้นใหญ่นะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะมีอยู่ประมาณ สองสาม กระถางนะคะใครสนใจก็ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือกระถางใหญ่สวยเลยนะคะส่วนฮกหลงก็ให้หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะกัดสีมาแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นกระถางหกนิ้วเช่นเดียวกันนะคะเป็นไม้นอกตู้นะคะเลี้ยงจนกัดสีแล้วนะคะนี่ค่ะ ฟอร์มก็จะมีประมาณ สองสาม ใบประมาณนี้นะคะไม้นอกตู้ใบจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะลูกไม้หนูที่หนูบอกนะคะถ้าใครเอาลูกไม้ลูกไม้นี้ชื่อลูกไม้เหมียวนะคะมีแบ่งต้นละห้าสิบบาทเผื่อใครสนใจนะคะ นี่โตจะประมาณนี้เลยนะคะใบใหญ่มากนะคะแต่ใบใหญ่มันทิ้งใบไปแล้วนะคะที่หนูเคยดูถ้าใครเคยเห็นคลิปเก่าๆจะเคยเห็นต้นนี้นะคะเนี่ยค่ะมีแบ่งห้าสิบนะคะ กระถางสี่อันนี้ยักษ์ปักลันนะคะยักษ์ปักลันเนี่ยค่ะนี่มีแบ่งสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะถ้ากระถางใหญ่มีอยู่กระถางหนึ่งค่ะให้ไปสามร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์เขาค่ะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ กดตรงข้างล่างก็ได้นะคะ subscribe ไว้นะคะ เดี๋ยวหนูพามาชมใหม่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวใครรอแม่พันธุ์ก็อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอคัดไม้สวยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเอามาแบ่งปันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ